เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The MEGA นะครับ นี้พามาอยู่กับโควสุ พี ซี สองร้อยนะครับ ปะทะกับ SY สองศูนย์ห้า ซี นะครับซานี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพามาชมกัน ทำลายป่านะครับของโคมัสุ พี ซี สองร้อยนะครับ เอ็ม ศูนย์ ครับ มาแล้วครับ โอ้โห โอ้ฝั่งนู้นก็สุดๆครับฝั่งนู้น อ่ะเดี๋ยวเรามาชมตรงนี้ก่อนนะครับ กับเครื่องหกสูบนะครับความเร็วนะครับ ของโคมาสุนะครับ ดังกระหึ่มมากครับนี่ สบายครับ จิบจิบนะครับแค่นี้ครับ ทางมันใกล้น้ำนะครับเนี่ย รุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ น่าจะเป็นตัวแรกนะครับไม่มีกล้องนะครับ
แม่นอยู่บ่เอ็มซีโร่บ่
แมนเราต้องดูสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์แขนมันจะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ
อ๋อวันรุ่นแปดมัน
รุ่นแปด เอ็ม ศูนย์
เด็ก
สติกเกอร์แดงๆดังๆนะดักๆนะ
เด็ก
แดงๆมันหลุดออก
ตานี่ครับ
โอ้สายนี้ก็เอาจริงอยู่นะครับมัน เอาการอยู่ครับ
สองศูนย์ห้าเนาะ
แนนสองศูนย์ห้า
กี่หนึ่งคิวครับ
ยี่หนึ่งคิววะ
เข้ามาสู้ดิ
ไอ้ศูนย์จุดเก้าเนี่ย
เก้า
ตอนนี้กำลัง
กล่องไม่ได้ถอดดิ
แนนเอาไว้ทันนะ
ไม่ได้ห่วยอยู่ เรียกไม่ดีแล้วเนาะคนนี้
โอ้เนี่ยตะมวนนะ
ใครอ่ะ
เอาเอาหมดเลยนะครับนี่
ทางทางออก
น่าจะเลือกไว้หมดนะครับ
โอ้อันตรายนะครับเนี่ย
อันตรายมันใกล้น้ำนะครับ
ใช่นะ
แต่ดีนะครับน้ำไม่ลึกนะครับไม่ลึกมากครับอันนี้กำลังแต่งทางยืนครับ อ่าจะมีสองฝ่ายนะครับก็คือฝ่ายนี้จะสองคันนี้นะครับจะเป็นตัวทำลายนะครับ ก็คือเป็นการตัวเคลียร์ริ่งนะครับสองคันนี้ ส่วนอีกสองคันนู้นนะครับ สานี่นะครับจะไปแต่ง slope อย่างเดียวนะครับ ขุดขึ้นแล้วก็แต่ง slope มาเลยนะครับ เอาแล้วครับ สกิดเบาๆครับสกิดเบาๆ ต้องระมัดระวังครับเพราะว่ามันเป็นคอยลงนะครับเนี่ย เดี๋ยวไม่งั้นแมคโครสไลด์ลงน้ำได้ครับ
เอา ว่าไม่หวย ดีแล้ว คนนี้มัน ไปไงหรือว่า
บาซะ บ่ละมั้งเหลืออยู่แล้วสองตัว
เดี๋ยวอยู่เนาะ ตัวเดียว ก็ไปขายแล้วพันกว่าบาทเรื่องนี้ แม่แม่กับปล่อยไว้ไงนี่เขาไทยกันเดียวปล่อยอะไรจะลืมตัวนี้เดียว
แม่น แม่นปล่อยไว้เลยล่ะ แม่นบางเที่ยก็จะเอิ้นน้ำเอาน่ะ
อีมานี่
เอาฟังก่อนน่ะ
อีมานี่
แม่นบางเที่ยบ่บ่สู่เที่ยดอก
ตรงนี้บ่ให้ผ่านเลยให้ผ่าน
สิแม่นเนาะ
ผ่านของโห
อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปดูซานี่กันนะครับ
ตอนนี้ครับไปดู เอส วาย สองศูนย์ห้า
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะครับ ซานี่นะครับตัวนี้เป็นหกสูบนะครับตัวนี้
ครับ
ยังเป็นหกสูบนะครับรุ่นเก่านะครับตัวนี้
ตีปลาครับการตีปลาครับ
นี้ clearing ครับ clearing clearing ตีป่านะครับ
การตีปลา มาแล้ว ตอนนี้
หมด อ่านะครับมาดูครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับมุมนี้ เดี๋ยวหามุมให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ลงเลยครับลงไปก้นบ่อเลยครับ โอ้เอาแล้วครับโอ้ลงไม่เห็นเลยครับ โอ้หมดแดง โอ้
ขึ้นไปโยงทึ่งเนาะ
เนียน ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับฝั่งนี้
ทำนี่แล้วละ กดซีลงด้วย
ฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวไปเอา ไปไหม
เกิดไปเอือดแล้วนะ เอือดแล้วนะ อันเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะก่อนนะ อ่ะมาดูกอไผ่กันต่อครับ
ดูครับเมื่อกี้นายช่างเรียกมาว่าจะให้ขุดรื้อตรงนี้ออกนิดหน่อยครับ อ่า ช่าง
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว เห็นบ่เห็นบ่บ่เห็น บ่เห็น อู้ เต็มลำครับเต็มลำ ย้ายฝั่งมาทางนี้ครับ
นี่บอกนะ นี่นี่บอก
สร้างเพื่อนเสียเบาน้ำมา
สร้างปฏิบัติน้ำครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย